และในวันนี้ผมก็จะพาน้องๆ FC ของเพื่อนผมที่ไลฟ์สดอยู่ ไปฟาร์มเงินแดงกันนะครับ
สิงมาสิงมาบุย
ขอตัดเลยแล้วกัน
แอดไอ้น้องแอดไอแอดไอ้น้องอ๋อมึงซื้อ
ถ้ามี FC เข้ามา ตอนนี้ผมมี FC เข้ามาแล้ว
เอ้ยน้องเขามา
รีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา ตอนนี้ได้ FC มาแล้ว
อย่าไปเชื่อมันเลยน้องถ้ามันพาจอดหมู่บ้านนี้อย่าไปหาลงน้ำมันเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
มันสิพาน้อง
เดี๋ยวผมพาน้อง เอ้ยเดี๋ยวผมพาพวกเขาไป
เอฟซี
พวก FC ไปฟาร์มเงินแดงกันนะครับ ดูเงินแดงผมกับเงินแดง FC อ่ะ น่าจะไม่มีเยอะนะเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกัน
เงินแดงกูเหลือ
มาตอนนี้ผมได้เข้ามาในเกมแล้ว นี่นี่นี่ผมมีกล่องนะครับ นี่นะเนี่ยเนี่ยใครจะเอาทองก็เอาไปเลย ผมมีกล่องแล้ว
กูเอา
คือผมมีกล่องแล้ว
เอ้ยน้องเอาทอดเอานั้นนี่น้อง
ส่วนพวกเขาก็ อืม
ไอซีแดกแค่นั้นเลย
นี่ครับผมมีกล่องแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรมากโอ้เก็บกระสุนไปต่อเลย
เฮ้ยสูไปซื้อทานเกิดซื้อทาน
เออ
ซื้อทาน
คือ คือผมจะ
นี่ซื้อไว้นะ
ซื้อถ่านนะครับ
ซื้อไว้ในถังด้วย
เฮ้ยเอาไปแปะเลย
กูจะไปซักเกียร์ไปป่านี่ต้องมือก่อน
เฮ้ย เฮ้ยคนในไลฟ์มาซื้อถ่านดิ
คนในไลฟ์ซื้อทานนี่น้องพี่จะไปแล้ว พี่ออกเดินทางไปบ้านดีก่อน ถ้ามีทองพี่จะมาขาย
มามามาเดี๋ยวผมตัดไปขึ้นรถไฟเลย มาตอนนี้ผม ผมเข้าขึ้นมาบนรถแล้ว เดี๋ยวผมรอน้องก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมก็ย่างเด้อพี่น้องถามมูครับ
เฮ้ย
นี่ผมก็ยังไม่เห็นอย่างเลยเด้อพี่น้อง
โอเค ไปเลยไปเลย
งานสี
เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วครับ ไปเจอบ้านเอ้ยผมมาแล้วเฮ้ยน้องเข้าไปจับหมานะครับ
งานสี
เดี๋ยวผมก็ขอจับด้วย
กุ้ย ไม่สนใจอะไรกูสนได้
โอ้โห เขาไปบ้านกันหมดเลย เดี๋ยวผมขึ้นรถไฟคนเดียวก็ได้
เอาเฮ้ยเขาเรียก
มานะครับ มา ลงจากตัวเขา ไปเลยนะครับ โอ้ ผมจะไม่พ้นบ้านนะครับ ถ้าคนไปก็ไม่มีอะไรมีประโยชน์หรอก โดนล้านของหมดอ่ะ
เอือ
นั่นไงเขาตายแล้ว
อู
ใครบ้อกให้เขาไปล้านของก่อนเพื่อนอ่ะ
กูเจอผู้ชายเจอของดี
เนี่ย
กูเจอของดีเอาหน่องพังคนแพ้กู น้องพรแพ้ไอวาบน้อง
ตอนนี้
สู้ไปเห็นบามันแพ้กู
ตอนนี้ ผมกำลังจะเจอผ้าพันแผล
เอ้ยซุปไอ้ก็น้อง
นี่ครับ ผมได้ผ้าพันแผลมาแล้ว
เอ้ยซุปไอ้ก็น้อง เงินแดงกูจะเอาอยู่ด้วยสู
นี่นะครับผ้าพันแผลผมได้แล้ว
เฮ้ยไอ้สูเร็ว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  มึงได้เก็บผ่านแพ้กูอีกวะเฮ้ยเงินแดงกู กูจะเอาอยู่ กูจะเอาอยู่ จะเอาอยู่น้องไอ้จะเอาอยู่น้องไอ้บ่มีสักบาทเลยน้องตอนนี้ เอ้ยน้องขอบใจที่บ่ไปให้น้อง บางลงพื้นที่บ่ง่ายกูสิน้อง เอ้ยเกิดสุกู เฮ้ย สู้กูไหม
อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็น
ห่วย
เออเอ้ยปอบปืนเอาไปบ้านดีวะเออ
เตะด้วย
อือ
เตะด้วย
อืออย่ามึงดิ้น
เว้ยเกลือ
เกิด ไปแล้วของหมดละ
เราผู้ใดเก็บเสื้ออันน้ำยางู
บ่มีเด้อ กูเก็บนี่กูเก็บในบ้านสองอัน
บ่เชื่อ น้องน้องน้องตัวมีน้ำยางูอายบ่น้อง
เออ มาเดี๋ยวผมตัดเลย ทาง
เรื่อยๆบ่น้องเอาเอซื้อก่อนอายสิไปรับ
ออกเดินทางครับ โอ้โหข้างหน้ามีบ้านเราแวะนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนตอนนี้ผมได้เคลียร์บ้านเสร็จแล้วโอ้ มืดพอดี นี่เป็นคืนอะไร เฮ้ยอันนี้เป็นคืนหมาป่าด้วย
เกอเกอกระเป๋ามึง
แล้ว
ลองเงินออกมามึง เพื่อมึงมีอย่าง
ซอมบี้
เออ
ตูปั่นนี่ของกู
เออ มึงมีจักอัน
ไม่แค่นี้
มึงมีจักอัน มึงเหลือสอง
อืมกูเสียไปใส่ซื้อพึ่ง อย่าพึ่งครับ
สอง น้องน้องอย่าพึ่งน้อง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับตอนนี้ผมเจอบ้านแล้วผมเจอบ้านแล้วผมโดดเลย
น้องอย่า
มาผมถือปืนไรเฟิลเลย
บอกห้านี่แม่งใส่กระสุนเปลืองว่ะ
มาดิกระสุนมีบักหลายหนึ่งใส่เปลืองบ่ได้ ว้าวข้างหน้ามีหมู่บ้านซอมบี้นะครับเดี๋ยวผมไปเจอกันที่หมู่บ้านซอมบี้เลยตอนนี้ผมได้มาถึงหมู่บ้านซอมบี้แล้วผมเคลียร์ไปแล้ว นิดหนึ่งนะครับ
ว่าไปติดตามมันเลยสู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหายาชูเพื่อน
ว่าไปติดตามมันเลยสู
โอเคกูสุ
อืม
เดี๋ยว เราจะไปหาร้านขาวเพื่อไปเอายานะครับ
เอาคือน้องชุบกู
เดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอยาผมหายาไม่เจอนะครับ ผมจะลองหาทั่วๆดูเพื่อเจอยา
ไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมหายาก่อน
น้องลั่นลั่นน้องลั่น
ผมทำอะไร ไปเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวผมไปเก็บถ่านข้างในก่อน ตัดเลยแล้วกัน มาเลยตอนนี้ผมโอ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยอย่าอย่ารู้ดิเฮ้ย เหลือไว้ด้วยเหรอเอ้า
รู รูโหลดรูโหลดน้องบ่เป็นหยังน้อง
ทำไมไม่เหลือไว้ให้คนอื่นบ้าง
บ่ต้องเกรงใจน้องรูเลยน้อง
โอเคได้
บ่ได้ถามมึงกูถามน้อง
มึงต้องการเงินแดงโอเคน้องรูดไปหมดแล้ว
ไปน้องโลด
มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหา
ไม่ใช่เดี๋ยวน้องชื่อเรียบร้อย
ไปหาเออของชุบเพื่อนก่อนนะครับ
เฮ้ยน้อง
ได้ออกจากหมู่บ้านมาแล้ว ซึ่งหมู่บ้าน
ออกจากหมู่บ้านบ่ต้องไปติดตามมันปล่อยมันมาจะผม
ใช้เวลา ใช้เวลานานเลยครับ
ใช้เวลานานโอ้
ซึ่งเสียงเมื่อกี้ในตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหนึ่งหมื่นเมตรแรกแล้ว คือแบบ
ดอกพี่น้องสนใจ
คือนานมาก
มันจะหนีมากกว่าอีกหน่อย น้องสนใจมันดอกน้อง ถามดังก็น้องก็จะสนใจมันหน่อยเพื่ออาจจะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมเอาของไปขายก่อนนะครับ ขายเพื่อไปชูเพื่อนนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ฝ่าฟ้าผ่าใกล้ๆเลย
ตายตาย เกิดว่า มันโดนมันยิงกัน
อุตส่าห์หวังดีสุดๆมึงขึ้นแท้
โดนน้องที่จะบอก
โอเคอ่ะผมได้เจอแผ่นเหล็กแล้วสิ่งจำเป็นมากเลยเดี๋ยวผมซื้อไปเยอะๆเลย ซื้อไป
อุ้ยเกลือบ่เกลือเลยวะ
ให้เงินเหลือสองร้อย
บ่เกลือเลยวะ
นี่ยังไงล่ะ
มีทองมีปืนไล่เพิ่นไอ้เหี้ยมีเงินแดงหนึ่งอัน แล้วก็มีกระสุนปืน เหล็ก บ่เกลือเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูถือแผ่นเหล็กมาหลายโพดอ่ะมีสิบสองอันคุณน่ะ
แท่งเหล็กสังกะสีได้มันเหมือนแท่งเหล็กทางเหล็กเอ้ยยังก็ว่าแผ่นเหล็ก
โอ้ เดี๋ยวผมไปแต่งรถไฟก่อนนะครับ ขอตัดไปตอนแต่งรถไฟเสร็จผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว